ปลูกผักขายรายได้ดี เช็คราคาผักวันนี้ สำรวจราคาผักวันนี้ ประจำวันที่ 13 มีนาคม 2566 ราคากวางตุ้งใบ เมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 4 บาท ราคากวางตุ้งดอก เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคากวางตุ้งไต้หวัน เมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำดอก เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำปลีแต่งผล เมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 3 บาท ราคากะหล่ำปลีไม่แต่งผล เมื่อวาน 17 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 1 บาท ราคากะหล่ำปลีม่วง เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคากะหล่ำหัวใจ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาคะน้าต้น เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาคะน้ายอด เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยแต่งผล เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 3 บาท ราคาผักกาดขาวหรือลุ้ยไม่แต่งผล เมื่อวาน 10 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 2 บาท ราคาผักกาดหอม เมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาผักกาดเขียวปลี เมื่อวาน 23 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 23 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งจีน เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักบุ้งน้ำมัด 25 กรัม เมื่อวาน 80 บาทต่อมัด วันนี้ 80 บาทต่อมัด ราคาผักบุ้งนามัด 10 กรัม เมื่อวาน 80 บาทต่อมัด วันนี้ 80 บาทต่อมัด ราคาผักขึ้นฉ่าย เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาต้นหอม เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 65 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคาผักชีฝรั่ง เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาผักชีลาว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชีไทย เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคารากผักชี เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคาใบสะระแหน่ เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกะเพรา เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบกุยช่ายเขียว เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบยี่หร่าเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบแมงลัก เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาใบโหระพา เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 25 บาท ราคาต้นกระเทียม เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดแก้ว เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกาดหางหงส์เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกกุ้ยช่าย เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคากุ้ยช่ายขาว เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาดอกหอม เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาใบมะกรูด เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบชะพลู เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาต้นตะไคร้ เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายซอย เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระชายหัว เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าอ่อน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข่าแก่ เมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงซอย เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงหัว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขิงอ่อน เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกขี้หนูสวนหอม เมื่อวาน 240 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 240 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกกะเหรี่ยง เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาเขียว เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกจินดาแดง เมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียว เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดง เมื่อวาน 65 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 55 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาพริกชี้ฟ้าเขียว เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกชี้ฟ้าแดง เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนเขียว เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยอดสนแดง เมื่อวาน 45 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำขาว เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำเขียว เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกยำแดง เมื่อวาน 55 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 5 บาท ราคาพริกหยวกเมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 10 บาท ราคาพริกเหลืองเมื่อวาน 100 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกไทยอ่อนเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วฝักยาวเมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วพูเมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาถั่วลันเตาเมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ราคาลูกน้ำเต้าเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 2 บาท ราคาบวบงูเมื่อวาน 32 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบหอมเมื่อวาน 28 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม ราคาบวบเหลี่ยมเมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวอ่อนเมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักเขียวแก่เมื่อวาน 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระขี้นกเมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะระจีนเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะละกอดิบเมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วเมื่อวาน 90 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วเมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคามะเขือม่วงเมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือยาวเมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลายเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือลิงเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือสดิ้งเมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือไข่เต่าเมื่อวาน 26 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเปราะเมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 5 บาท ราคามะเขือเหลืองเมื่อวาน 35 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาเบอร์กลางเมื่อวาน 15 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงกวาอ่อนเมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงร้านเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงไทยอ่อนเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแตงโมอ่อนเมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเขียวเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานแดงเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาพริกหวานเหลืองเมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์เล็กเมื่อวาน 13 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์กลาง เมื่อวาน 18 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคาฟักทองคางคกเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อเขียว เมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดง เมื่อวาน 25 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศท้อแดงปนเขียว เมื่อวาน 24 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศราชินี เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศสีดา เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะเขือเทศเนื้อ เมื่อวาน 80 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดฝักอ่อน เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักกระเฉดมัด 10 กรัม เมื่อวาน 150 บาทต่อมัด วันนี้ 150 บาทต่อมัด ราคาผักปลัง เมื่อวาน 30 บาทต่อกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกรัม ราคาดอกสลิด เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานบ้าน เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักหวานป่า เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวปลี เมื่อวาน 12 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ราคาใบบัวบก เมื่อวาน 35 บาทต่อกรัม วันนี้ 35 บาทต่อกรัม ราคาสายบัวลอก เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด A เมื่อวาน 160 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด B เมื่อวาน 130 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด C เมื่อวาน 110 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหัวไชเท้า เมื่อวาน 22 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมแดงไม่ตัดจุก เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์เล็ก เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์กลาง เมื่อวาน 180 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเทียมไทยเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 190 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 190 บาทต่อกิโลกรัม ราคาแครอทไทย เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาหอมหัวใหญ่ไทย เมื่อวาน 40 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน 1,400 บาทต่อ 600 ลูก วันนี้ 1,500 บาทต่อ 600 ลูก ราคาปรับลดลง 100 บาท ราคามะนาวเบอร์เล็ก เมื่อวาน 1,400 บาทต่อ 600 ลูก วันนี้ 1,500 บาทต่อ 600 ลูก ราคาปรับเพิ่มขึ้น 100 บาท ราคามะนาวเบอร์กลาง เมื่อวาน 1,900 บาทต่อ 500 ลูก วันนี้ 2,000 บาทต่อ 500 ลูก ราคาปรับเพิ่มขึ้น 100 บาท ราคามะนาวเบอร์ใหญ่เมื่อวาน 2,100 บาทต่อ 400 ลูก วันนี้ 2,200 บาทต่อ 400 ลูก ราคาปรับขึ้น 100 บาท ราคามะกรูดเบอร์เล็กเมื่อวาน 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์กลาง เมื่อวาน 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 260 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาลูกมะกรูดเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม วันนี้ 300 บาทต่อ 5 กิโลกรัม ราคาเห็ดกระด้าง เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดขอนขาว เมื่อวาน 200 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดนางฟ้า เมื่อวาน 60 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับขึ้น 20 บาท ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐาน เมื่อวาน 150 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็ก เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์กลาง เมื่อวาน 120 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 140 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ราคากระเจี๊ยบเขียว เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคาผักชะอม เมื่อวาน 25 บาทต่อกรัม วันนี้ 25 บาทต่อกรัม ราคาแรดิส เมื่อวาน 70 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง 10 บาท ราคาดอกแค เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์เล็ก เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์กลาง เมื่อวาน 16 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 20 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์เล็ก เมื่อวาน 9 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์กลาง เมื่อวาน 11 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 11 บาทต่อกิโลกรัม ราคาข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 14 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมปอกเปลือก เมื่อวาน 50 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ราคามะรุมไม่ปอกเปลือก เมื่อวาน 30 บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์เล็ก เมื่อวาน 12 บาทต่อหวี วันนี้ 12 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์กลาง เมื่อวาน 25 บาทต่อหวี วันนี้ 25 บาทต่อหวี ราคากล้วยน้ำว้าเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 30 บาทต่อหวี วันนี้ 30 บาทต่อหวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์เล็ก เมื่อวาน 320 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 320 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์กลาง เมื่อวาน 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 350 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมดิบเบอร์ใหญ่ เมื่อวาน 550 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 550 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์เล็ก เมื่อวาน 250 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี วันนี้ 250 บาทต่อเข่งเข่งละ 7 หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์กลางเมื่อวาน270 บาทต่อเข่งเข่งละ7หวี วันนี้270 บาทต่อเข่งเข่งละ7หวี ราคากล้วยหอมสุกเบอร์ใหญ่เมื่อวาน350 บาทต่อเข่งเข่งละ7หวี วันนี้350 บาทต่อเข่งเข่งละ7หวี จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ